ตลาดครีมซอง เดือดมาก คนงบประหยัดอย่างเราจะเลือกยังไงดี วันนี้ตัวแทนหมู่บ้านจะมาจิ้มให้ดูเลยนะครับ ว่าอันไหนน่าสนใจจริงๆ หมวดในวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มจากจุดด่างดำความกระจ่างใสแล้วก็ความขาวก่อนละกันเนอะ
ได้เลยค่ะ
ตัวแรกที่อิงดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับ ก็คือตัว Srichand Super C ตัวนี้ เพราะว่าเคยซื้อแล้วก็รีวิวตัวไซส์ใหญ่ของเขาไปแล้วตอนที่ Srichand เขาทำเป็นไซส์สองเนี่ยก็ดีใจมากๆ เข้าใจนะ เมื่อก่อนนะอิงจะคิดว่าซื้อไซส์ใหญ่อะคุ้มกว่านะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ตลาดเนี้ยมันแข่งขันกันสูงซะจนไซส์เล็กอะราคาต่อปริมาณอะหลาย ๆ ครั้งคุ้มกว่าซื้อไซส์ใหญ่เยอะเลย แต่แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นซองเนี่ยส่วนผสมมันก็จะไม่ได้หวือหวามากนะครับ แต่ก็มีบางตัวที่มีงานวิจัยรองรับอยู่ อย่างตัวนี้เขาก็จะมี niacinamide นะครับเป็นส่วนผสมที่ สอง เลย อิงว่าน่าจะเป็นตัวแบกในสิ่งนี้นะครับที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างใส แต่ก็มีตัวอื่นที่ใส่มาบ้างนะครับแต่ว่าปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะมาก อย่างเช่นอนุพันธ์วิตามินซีตัว ascorbyl glucoside แล้วก็ sodium ascorbyl phosphate นะครับเนื้อซึมเร็วใช้ง่ายนะครับให้ความชุ่มชื้นได้ดีเลย อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะ แต่ว่าอิงว่ามันน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาให้มา สามสิบมิลลิลิตร ทุกคน สามสิบมิลลิลิตร นี่คือเซรั่มขวดไซส์หนึ่งแล้วนะ และราคาตัวนี้มันถูกมากคุ้มมากถ้าเทียบกับซองอื่นๆนะครับ ตัวนี้ส่วนผสมอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ มี niacinamide เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกัน มีอนุพันธ์วิตามินซีตัว ทรี โอ ethyl ascorbic acid ที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้บ้างนะครับ หลักๆเลยตัวนี้อิงว่าก็จะได้เรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็ความกระจ่างใสจากตัว niacinamide เป็นหลักนะครับ ที่ชอบคือเนื้อเขาอะใส่กลีเซอรินมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบดึงดึงดึบดึบนะครับ แล้วก็ชุ่มชื้นมาก อิงว่าคนที่มีผิวมันมากๆนะลงตัวนี้เป็นมอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็ตามด้วยกันแดดได้เลยนะครับ อีกตัวที่ออกใหม่ที่อิงว่าก็น่าสนใจดีนะครับ เพราะว่า sachet เขามันเป็น shape ที่แบบแปลกใหม่นิดนึงนะครับ ตัว Platnery อันนี้เขาจะใช้ตัว Apple Cider Vinegar นะครับ ที่เขาเคลมว่าสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวเพิ่มความกระจ่างใสได้ มี niacinamide เปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมครีมซองทุกตัวต้องมี niacinamide เปอร์เซ็นต์สูงคำตอบคือ niacinamide เป็นเคมีที่ราคาถูกมากนะครับ แต่ถูกไม่ได้แปลว่าไม่ดีเสมอนะครับเขาเนี่ยมีงานวิจัยเยอะมากที่ชี้ว่าสามารถช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ครีมซองทุกแบรนด์เนี่ยจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวใช้เคลมต่างๆในทางการตลาด นอกจากนี้ในนี้เขาก็มี Alpha Arbutin ช่วยจับกับเม็ดสีเมลานินนะครับ แล้วก็ยังมี Tranexamic Acid ที่สามารถช่วยลดรอยแดงได้บ้าง ยังเหลืออีกหลายตัวมากนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ part สอง สาม สี่ ถึง ยี่สิบ เนี่ย คอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเลยนะครับ